ไม่มีใครหรอก ที่จะดำเนินชีวิต ได้โดยดีพร้อมทุกอย่าง ทุกคน ย่อมมีสิ่งที่เลวร้าย สิ่งที่ผิดพลาด แต่อยู่ที่ แต่ละคน จะเอาสิ่งที่ผิดพลาด ตรงนั้นมาเป็นบทเรียน หรือ เอาสิ่งที่ผิดพลาดตรงนั้น มาสร้างความผิดพลาดใหม่อีกครั้ง ปัญหาทุกอย่าง ย่อมมีทางแก้ คนเราทุกคนเมื่อมีปัญหา ก็อยากจะแก้ไขแก้ปัญหา แต่การแก้ปัญหา แต่ละคน กลับกระทำไม่เหมือนกัน บางคนแก้ปัญหาด้วย ความร้อนรุ่น ที่ต้องการที่จะแก้ปัญหาตรงนั้นให้เสร็จแต่สิ่งที่เจอ กลับมีปัญหาเพิ่มขึ้นมา ก่อนที่เราจะทำอะไร เราลองคำนึงถึง จุดสำคัญก่อน ถ้าเราอยากแก้ปัญหา เราก็ต้องแก้ปัญหาให้มันได้ที่ตรงจุด ชีวิตของเราทุกคน ย่อมต้องการกำลังใจ จากคนที่เรารัก เพราะเป็นสิ่งเดียวความรู้สึกดีๆ แม้อาจจะไม่มองเห็น สัมผัสไม่ได้แต่ความรู้สึกมันมีค่ามาก แต่ส่วนมากชีวิตคนเรา ย่อมจะลืม จุดประสงค์องค์ประกอบต่างๆเลยทำให้ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลง ไปโดยไม่มีความ รู้สึกว่า สิ่งดีๆเริ่มหาย เพราะส่วนมากเราจะใช้ การผลัดวันประกันพรุ่ง เดี๋ยวก็ทำ พรุ่งนี้ก็ได้ มะรืนก็ได้ วันไหนก็ได้วันนี้ไม่พร้อมวันนี้ไม่สะดวก แล้วลองถามตัวเองบ้างหรือไม่ว่า ชีวิตคนเราเนี่ย เราจะไปได้ถึงไหนพรุ่งนี้เราจะมีอีกไหม พรุ่งนี้ตื่นเช้าขึ้นมาจะเจอกันไหม จะได้นั่งหยอกจะได้ทะเลาะจะได้พูดคุย คอยง้อคอยงอนกัน กันอยู่ไหม เพราะไม่มีใครรู้หรอกว่าชีวิตข้างหน้ามันจะเป็นยังไง แต่เรารู้ทุกคนว่าไม่มีใคร ที่จะไม่พบไม่พบเจอการพลัดพรากการลาจาก แล้วทำไมตอนที่เราพยายามตอนที่เรามีอยู่ ทำไมไม่พยายามดูแลพยายามเติมเต็มสิ่งที่ ทำได้ก่อนที่มันจะไม่มีโอกาส การใช้ชีวิตที่คุ้มค่าที่สุดก็คือ การไม่ลืมตัวเอง การไม่ลืมตัวเองก็คือ รู้จุดว่าเราทำอะไร อยู่ตรงไหน เพราะสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตก็คือความสุขในของชีวิต ที่มันไม่สามารถสร้างด้วยเงินได้ ที่มันไม่สามารถสร้างด้วยสิ่งของได้ แต่ความสุขในชีวิตก็คือ มันสามารถสร้างด้วย ความรู้สึก ตอนที่เรายังมีชีวิต ตอนที่เราสามารถรับรู้และ สัมผัสมันได้ วันนี้ลองถามตัวเองดูว่าที่ผ่านมานานเท่าไหร่ เคยมีความสุขไหมในชีวิต หากไม่มี หาสิ่งนั้นให้กับตัวเอง ตอบแทนให้กับคนที่เรารัก และวันหนึ่งคุณจะรู้สึกว่า ความสุข จริงๆ ไม่จำเป็นต้องมีเงิน มีทอง หรือมีพร้อมทุกอย่าง แต่ความสุขจริงที่แท้จริงสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเวลา จากการกระทำ จากความรู้สึก ส่งต่อ ถึงความรู้สึก ขอบคุณ